อันนี้อุบลเนาะนี่ประมาณ
เตรียมจ้าขึ้นรถตู้ไปซองเมกเนาะ
เดี๋ยวสิต่อรถปักเซไปเมืองโขงอีกหน่อย ตอนนี้มาฮอดหน้าร้านเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะ โอ้ จับบัตรจากฝั่งไทยเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะสองร้อยบาทเด้อพี่น้อง กลับมาพังลาวแล้วพี่น้องเอ้ย
ปุ๊บครั้งแรกครั้งแรกมวนหลายไป
ตอนนั้นน่ะยังยังยังเป็นอะไรเนาะร้านขายเครื่องเนาะแถวนี้เนาะ พวกที่พี่น้องเพิ่นเปลี่ยนใหม่หมดแล้วว่าคิววังเต่าในคลิปคือเว้าเก่งแท้เขาว่าไม่มีสังพี่น้องนี่
ได้เลยบ่เก่า
นะครับเพิ่นมาขายปิ้งไก่แล้ว ตอนนี้ก็เดินทางมาฮอด บริษัทขนส่งเนาะพี่น้องเนาะนี่จตุจักรเนี่ย
จ้ากินยางหมอชิด
อันนี้ขนส่ง
หมอชิด
<laughs> โดยสารก็ก็อันเดียวกันแหละ กรุงเทพจตุจักรเนี่ยหรือก็เอิ้นว่าหมอชิต เพราะว่าจองตั๋วไปว่ารถออกประมาณ สามทุ่ม อืม
ไปเฮากลับบ้านเฮา
กระบาดเฮาหวะ
กลับบ้านเฮาแล้ว
ลาก่อนเด้อกรุงเทพ โอ้โหผู้โดยสารหลายเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย ขนาดว่าบ่แม่นช่วงปีใหม่เด้นี่ มันเป็นยังเหลืออีกประมาณเดือนกว่าเนาะนี่ช่วง สงกรานต์นี่โอ้คนแห่งสิหลาย <coughs> แม่นเมื่อก่อนพี่ปอเราเคยทำงานที่นี่บ่ลองถามเราบ่ ไปเสร็จแล้ว แม่นบ่แต่ก่อนแม่นบ่พอแต่ก่อน แม่ปอเราอยู่นี่เนาะ
แม่น
เออเพิ่นขายน้ำปั่นเพราะว่าบ่แม่จำได้ว่า ตอนที่ว่าช่วงนั้นโควิดเนาะโควิดแล้วสนางติดกำลังหารถทัวร์กลับบ้านเห็นเพิ่นอยู่นี่แหละ <laughs> จุดเริ่มต้นของเพิ่นเพิ่นอยู่นี่แล้วเพิ่นก็ ไปถามอ่ารถให้ว่ารถกรุงเทพปากเซแล่นมื้อใดเพราะว่าช่วงนั้นน่ะมัน โควิดที่ว่าคนเสียชีวิตวันละ สามหมื่น สี่หมื่น น่ะ บัดนี้รถโดยสารปากเซกรุงเทพบ่ได้แล่นพอดีข้อยกับสนางต้องการกลับบ้านเนาะ นี่ เป็นร้านเก่าเพิ่นพี่น้อง เออ
จะได้เดินทางไปลาวพี่น้องมาไทยมือเดียวกลับมือเดียวเลย
<laughs> ลบไป
คนคนกูว่าแล้วจะ
ตอนอยู่นี่อยู่ในลิฟต์เนาะอยู่ในลิฟต์ก็รู้สึกฮูบวูบขึ้น วูบขึ้นแม่นบ่ประสงค์
แล้วเลยครับ
ฮอดแล้ว
ยังรอดนะ
คนหลายพี่น้อง อันนี้อยู่ชั้นสองนี่เนี่ย เห็นสภาพแบบนี้พี่น้องคิดเห็นตอนที่บ่แม็กมาทำงานเมืองไทยทำอิฐเนาะแบบนี้แหละ โอ้โห ซ้ำซ่าสิได้กลับเนาะ ประมาณเกือบสองทุ่มสามทุ่มแต่ว่านี่นี่ยังยังยังบ่ปานใดเนาะสังเกตเบิ่งตังยังว่างอยู่เนาะ
หกเจ็ดจ้าช่องเม็ก
ถ้าว่าเป็นแบบ ยังเหลืออีกประมาณสี่วันห้าวันช่วงที่ว่าเทศกาลนะ <laughs> คนหลายบ่ให้เว้าเลยนะ คือหลังๆมาตอนที่ว่าแม็กทำงานเนี่ยเวลาสิกลับเนี่ยอาศัยแบบ กลับนำอ้ายคนที่แบบรู้จักกันนะแฟนกันเป็นคนอุบลเนี่ยสิเพิ่นมาทำงาน อยู่ในกรุงเทพเฮ็ดทำงาน วันเดียวกันแบบบัดเวลาสิกลับก็ขอกลับนำเพิ่น เฮาก็นั่งรถกระบะกลับมันก็ง่าย แบบไปสบายเพิ่นอยากแว่หม้องใดก็ได้จังซี่นะเพิ่นสิพาแว่ แต่ว่านี่ <laughs> นั่งรถทัวร์ก็สิลำบากแหน่จักหน่อย เพราะว่าเพิ่นก็มีหม้องแว่อยู่แต่ว่าแบบ แว่แบบมีจำนวนจำกัดอะพี่น้อง เมื่อยบ่ <laughs> กรุงเทพมุกดาหารกรุงเทพหนองคาย ใส่กรุงเทพปากเซบัดนี้
โอ้ยเขาท่านเข่ามาหรอก
<laughs> โอ้ของเฮายังเหลืออยู่บ่เนี่ย
แม่ก็สองทุ่ม
โลตัสพิบูล เป็นเป็นรถยังอ่ะพ่อโลตัสพิบูลบ่
รถสิมาตอนประมาณสามทุ่ม
สองทุ่มครึ่ง บึงกาฬ
สองหนึ่ง
อ้าวขอบอกกับใจหลายเด้อที่มาส่งนะ สาธุให้ซื้อได้ขายหมานอืมอืม
คือตอนนี้นางก็ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ทำอิฐก็ว่าสิได้นั่งรถปากเซกรุงเทพแต่พอดีว่าตั๋วเบิดเฮาก็นั่งรถนั่งรถอิหยังนะบ่
นั่งรถอ่าพี่เออ วี ไอ พี ของกรุงเทพ
วี ไอ พี ของกรุงเทพอุบลแล้วก็เฮาก็สิไปต่อรถ
อุบล จะต่อ
ฮอดปากเซเลยแต่ว่าราคาเดียวเดียวกันเบิดเลยเนาะเฮาเสียเงินหม้องนี้แล้วก็หอบเดียวเบิดเลยคือตั๋วนี้ก็คือแม่ทีมเนาะได้จ่ายเงินให้
วี ถูกต้องถูกต้อง
อ่า หมู่ก้อง พี่ๆเนาะอ้ายๆที่ฮักแพงกันก็มีหลายเนาะที่อยู่ฝั่งไทยหรือว่าเป็นเพื่อน ก็มีหลายเนาะหลายคนก็บอกว่าให้ไปแว่แหน่ไปยามแหน่มาหาแหน่แต่ก็มีธุระเนาะมาไวเมือไวเฮามาเวียกบ่ได้แบบว่าตั้งใจมาเล่นมาเที่ยวโดยเฉพาะแล้วก็อยู่เรือนก็สนอยู่แล้วก็ฟ้าวเมือส่งเครื่องให้ลูกค้าตัวแทนหลายคนก็ท่าให้เอื้อนางส่งเครื่องให้ถ้าเป็นอ่าลูกค้าสั่งย่อยเราจะโยนออเดอร์ให้ตัวแทนเนาะแต่ถ้าแบบว่าสั่งซาวห้าชุดสามสิบชุดจั่งซี้ก็คือตัวแทนบ่มีครีมสิส่งเนาะ
เอามาหอมยาดมยาแก้เมารถนะครับใครยังไม่ได้บอกเลยนะ
ดีแล้วค่ะ
อ่ะได้ยัง
นี่นะจ้า
ขอบคุณค่
เอาบ่
เรียบร้อยเนาะ
ะ
บ่
น้ำใจน้องมาหอมซอยลูกหลานซื้อแน่อันละสาบาท
อืม
แน่เขาหูว่าเล่าเขาก็บอกเล่า
ถูกใจถึงซื้อ ครับผมสาบาท
จอยๆ
บ่ส่งซื้อซอยเพิ่นแหน่
ขอบคุณครับร่ำรวยจ้า
เออ
ถูกใจถึงซื้อเด้อนำใจน้องเด้อ
นี่ประสงค์จัดไป
น่า
ซื้ออันหนึ่ง
ประสงค์
ได้หนึ่งเนาะโอเคครับขอบพระคุณครับอุ้ย
ซื้ออันหนึ่งให้ขนมอันหนึ่ง
บ่ได้หยัง
โอ้เด้อ
คนลาวกันบ่
บ่
อ่า
ประสงค์เนาะขาดยาดมบ่ได้เนาะประสงค์เนาะ
ขอบคุณครับร่ำรวยครับ อุดหนุนน้อง
นี่แน่ค่ะ
อืม
โอ้ยช่วยน้องนี่ซื้อแน่สักอัน
อ้าพอแห้งมาดิงุ้ยเงินสั่งแต่คนจะซื้อให้ผมว่าเสาใจตะฟ้อง
เอาบอ สาวบาท ลูกหลานอุดหนุนกัน
เอาเงินกีบบ่ครับ
อ๋อผมนี่แหละว่า
เอาบอ
ครับอ่าบ่ได้ถามรับเงินกีบบ่ครับ
บอจ้า
ว้ายบ่รับบ่บ่ซื้อดอกซั่น <laughs> หยอกเล่นเด้อ
โทษนะคะ
<laughs> นี่พี่น้องตอนนี้ก็เจ็ดโมงสี่สิบเอ็ดนาทีแล้วเนาะก็คือยังบ่ทันฮอดอุบลเนี่ยกำลังเข้าเขตอุบลคือ
หิวข้าว
ปกติแล้วนะประมาณส่ำหกโมงอะบางทีเราฮอดตั้งแต่ประมาณห้าโมงเช้าแล้วเนาะตั้งแต่ตีห้าแล้วไปฮอดเขตสองเมกแล้วเนาะ
เสร็จก่อน
เพราะว่ารถออกมื้อคืนนี้หั้นสี่ทุ่มกว่า ก็เลยช้า
มันเป็นแบบ
สี่ทุ่ม
เป็นแบบรถรถอันนี้เนาะรถพ่วง บขสแบบมันรถอันน่ะสายทางมันเต็มแรงเนาะพวกปากเซกรุงเทพก็เลยต้องมานั่งรถนี้แทนนี่นี่เพิ่นยังสิให้ไปต่ออยู่อุบลอีก <laughs> ซ้ำซ่าตั้งแต่อุบลไปฮอดปากเซพอดีแล้วน่าจะ
ค่ำ
<laughs> ย้านสิจักว่าบ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่จักเออแต่ก็ยังเพื่อสิขึ้นรถโดยสารเมือเมืองโขงอีกโอ้พอดีค่ำเลยพี่น้องมืดนี่
ฟ้ามืด
ว่าเขาบ่ได้จอด
อืม
จอดเทียเดียว
นี่ขนาดแล่นไวได้บ่ค่อยได้จอดเด้อเนี่ยแต่ว่ามันออกดึกขึ้นนี่ปกติเคยขี่ตั้งแต่ประมาณทุ่มหนึ่งแล้ว
ยังอีกถุงนึงก็ต้อง
แม่นเนาะพี่น้องก็มาฮอดอันนี้อุบลเนาะนี่ประมาณเก้าโมงสิบปลายนาทีเนาะนี่คือมากับรถบขสเพิ่นน่ะแต่ว่าเป็นรถร่วมออกประมาณสามทุ่มแต่ว่าซ้ำซารถออกก็พอดีสี่ทุ่มเนาะก็มาฮอดก็ถือว่าสวยแฮงนะนี่บัดนี้เพิ่นมาซื้อตั๋วให้เพราะว่าตั๋วที่เราซื้อมันฮอดปากเซบัดนี้เพิ่นมาต่อรถให้รถเพิ่นบ่ฮอดเนาะนี่ เนาะพี่น้องตอนนี้พ่อแม่ยังอยู่ที่อุบลเนาะบขสอุบล คือตอนนี้เป็นเวลาประมาณเก้าโมงเก้าโมง สามสิบสามนาทีเนาะมาฮอดนี่ แต่ว่าเฮาซื้อตั๋วรถตู้ต่ออีกเฮาสิ เมื่อนี่ รถออกประมาณสิบโมงตรงเนาะ รออีกสามสิบนาที บรรยากาศพี่น้อง ช่วงประมาณเก้าโมงกว่าๆนี่ อยู่ที่อุบล